โน้นมาบอกงั้นคนนี้ ลูกคนเล็กบอกอย่างนี้ แล้วก็ไปโกรธลูกคนโตหรือไปโกรธลูกคนกลาง ด่าลูกคนโตคนกลางเลย ไอ้ลูกคนโตคนกลางก็บอกว่าแม่ไม่มีเหตุผล แม่ก็ว่ากูเป็นแม่ ด่ามึงแล้วมึงต้องยอมรับ มันก็เลยฝังใจกับลูกคนที่โดนด่าว่าแม่ไม่มีเหตุผลแม่ไม่ไม่รักเรา แม่ลำเอียง อันนี้ก็เป็นส่วนที่แม่ขาดสติ แม่พูดโดยไม่มีเหตุผล ถ้าเติมสติเข้าไปสักหน่อยเดียวเท่านั้นแหละแม่ก็จะมีเหตุผลในการเตือนลูกว่าเตือนแบบมีสติ ไม่เตือนด้วยอารมณ์ ลูกก็จะนับถือแม่ว่าแม่มีเหตุผล ต้องเชื่อแม่เพราะแม่มีเหตุผล แม่ไม่ดุเราง่ายๆแม่ไม่ตีเราง่ายแม่ไม่ด่าเราง่ายๆแม่ต้องมีเหตุผลว่าผิดแล้วจึงเตือนถ้าไม่ผิดก็จะไม่เตือน แล้วก็เตือนทุกคน ว่าทุกคนไม่ใช่เลือกเฉพาะ เฉพาะคนโตคนกลางคนเล็กไม่ว่า คนคนเล็กผิดก็ต้องว่าไม่ใช่ไปกลัวลูกคนเล็กจะโกรธ อันนี้คือมีสติมีเหตุมีผลในการกล่าวตักเตือน ก็เป็นธงชัยเป็นนำชัยชนะของความเป็นผู้ปกครอง ครอบครัวให้อยู่มีความสุขลูกทุกคนก็จะเคารพรักแม่อย่างดีพ่ออย่างดี นั้นเราจะเตือนคนอย่าเตือนด้วยความโกรธอย่าเตือนด้วยอารมณ์ ถ้าเตือนด้วยความโกรธและอารมณ์มันมันขาดเหตุผล คิดได้ทีหลังก็แก้ไม่ได้ซะแล้ว ก็ต้องคิดได้ก่อนจึงค่อยเตือนจึงค่อยว่า ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมทุกวันเนี่ย เพราะสังคมเราไม่ยึดหลักธรรมะไม่ยึดหลักสติ สัมมาสติไม่รู้จักว่ากินอย่างไรเดินอย่างไรที่มีสตินั่งอย่างไรที่มีสติ นอนอย่างไรที่มีสติคิดนึกอย่างไรที่มีสติ ทำชีวิตการงานหน้าที่ของตัวเองทำอย่างไรจึงจะมีสัมมาสติ พิจารณาความ เปลี่ยนแปลงหรือความกระทบ สิ่งที่เกิดพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องของตัวเรา สอนเรื่องของตัวเราทั้งหมดสอนให้ตื่นขึ้นให้รู้จักการกระทบ ตาเห็นรูปชอบหรือไม่ชอบท่านให้สอนให้รู้ให้มีสติ หูได้ยินเสียงชอบหรือไม่ชอบให้มีมีสติ จมูกได้กลิ่นชอบหรือไม่ชอบให้มีสติ ลิ้นได้รสชอบหรือไม่ชอบให้มีสติไม่ใช่หลงไหลจะไปกินของแพงๆแล้วว่าดี กินตรงโน้นว่าดีกินตรงนี้ยังดีแต่กินโดยที่ไม่ได้ปราศจากโลกเลยกินแล้วก็เป็นโรคมากขึ้น โกรธมากขึ้นหลงมากขึ้นกินแล้วไม่ทำลายกิเลสกลับเป็นคนหลงกินอย่างเงี้ย เพราะกินไม่ได้พิจารณาไม่มีสติ นอนก็ไม่พิจารณานึกจะนอนก็อยากจะนอนแต่ที่สบายๆแต่พอลำบากแล้วก็รับไม่ได้ ไม่พิจารณา ก็ต้องพิจารณาทั้งสุขและทุกข์ในการกินเดินนั่งนอน พระพุทธเจ้าทำไมถึงสอนเรื่องอย่างนี้ก็พระพุทธเจ้ารู้ว่าบุคคลเราที่สุดแล้วจะต้องพึ่งใจตัวเอง เวลาเจ็บพึ่งใครได้ไหม เวลาแก่พึ่งใครได้ไหมเวลาตายพึ่งใครได้ไหมไม่ได้เลย เวลาเจ็บก็ต้องทำสติทำสมาธิพ้นเวทนาให้ได้ถ้าพ้นเจ็บไม่ได้ก็ทุกข์ทรมานยันตาย ก็ต้องทำสติให้แก่กล้าให้มีความ มากขึ้นกว่าไอ้ความเจ็บปวดเพราะความเจ็บปวดเนี่ยมันฆ่าเรา เวทนาในฆ่าสัตว์โลกทั้งหลายให้ตายตาม ไม่มีคนไหนที่ไม่มีเวทนาแล้วจะตายเฉยๆคนที่เป็นลมตายคนเคยเป็นลมตาย เขาก็ไม่ได้มาบอกเราว่าเป็นลมตายแล้วสบายไม่ใช่อาตมาเคยเป็นลมบ่อยสมัยก่อนเคยขึ้นเขา รู้ว่าเป็นลมในเวลาจะขาดใจเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดมากเลย ทวารนี่เปิดมาเลย อุจจาระปัสสาวะแตกเลยถ้ามันไม่ถ้าเหื่อไม่ออกถ้าอะไรมันไม่ระบายออกไปเนี่ยเราขาดใจตาย ก็ไม่ใช่ตายง่ายถ้าตายแบบคนไม่มีสติ ฉะนั้นไม่มีอะไรเวทนานี่ถือว่าทุกข์ทั้งหมดเวทนาเป็นตัวทุกข์ ทุกข์ของกายก็เวทนาทางกาย ทุกข์ของจิตก็เป็นเวทนาทางจิตจิตนี่มีเวทนามากไหม บางคนบอกว่าแขนขาดขาขาด ทุกข์มาก ไม่ใช่ แขนขาดขาขาดก็ไม่ทุกข์เท่ากับใจไม่ใจขาดใจขาดสติเช่นคิดแล้วนอนไม่หลับกลุ้มกลุ้มกลุ้มเหมือนยังไงไอ้ เท่าแก่ฮุนไดอ่ะ เจ้าของฮุนไดเนี่ยมันรวย มีรถขายไปทั่วโลกเลยฮุนไดรวยจะตาย แต่พอขาดทุนหน่อยเดียวฮุนไดคิดมาก แต่ก่อนก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่พอร่ำรวยแล้วพอขาดทุนคิดฆ่าตัวตาย ขาดอะไร ขาดใจ ขาดสติสติแตก ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่ได้ภาวนา เมื่อเป็นอย่างนั้นไอ้คนแขนขาดขาขาดอยู่ได้ไหมได้ คนไปโดนกับระเบิดพวกทหารก็ดีตำรวจก็ดีพวกโดนกับระเบิดเนี่ยแขนขาดขาขาดขาดทั้งสองข้างก็มี ต่อขาเดินคลานเดินยังไม่ยอมตายเลย เวทนามากไหมมากแต่มากไม่เท่ากับใจที่มันขาดสติ ใจที่ขาดสติขาดมากไหมขาดจนนอนไม่หลับ ขาดจนยอมรับความจริงไม่ได้ขาดจนกลุ้มใจจนร้องไห้จนครอบครัวที่สุดแล้วทำไง อยู่ไม่ได้ตายดีกว่า โดดตึกตายเลย ฆ่าตัวตายเลยนี่คือคนขาดสติ ฉะนั้นพุทธศาสนาของเราเนี่ยเป็นศาสนาที่มีสัมมาสติ ที่สติฆ่าฆ่าความทุกข์ สติฆ่าความทุกข์เมื่อฆ่าความทุกข์ตายแล้วความสงบสุขก็เกิดขึ้น ฆ่าความโกรธฆ่าความเกลียด ฆ่าฆ่าความอิจฉาเสียฆ่ากิเลสและได้บุญ ฆ่าสัตว์และบาปเบียดเบียนสัตว์และบาป ฉะนั้นจึงว่าการที่เรามาวัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ดี เรื่องการศึกษาจิตศึกษาเรื่องสิ่งที่เราไม่มีมาหรือยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น ทำให้เกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้สงบสุขแก่ชีวิตของเรา เพราะคนเรายังเจอทุกข์อีกเยอะ เจอปัญหาชีวิตอีกเยอะ ยังต้องร้องไห้ต้องเสียใจกับคนตัวเราอีกเยอะกับญาติเราอีกเยอะ กับพี่น้องเราอีกมากมายเพราะเรารักทุกคน เรามีเพื่อนมากเรามีญาติมากเรามีพ่อแม่ เราจะต้องทุกข์กับสิ่งเหล่านี้อีกจนกว่าจะหมดลม หมดลมอะไรนะจึงจะไม่รับรู้ ตราบใดที่ตายังลืมอยู่หูยังได้ยิน เราก็ยังรับกระแสคลื่นของทุกข์ของมนุษย์อยู่ทุกวัน ไม่ใช่เราจะ ปิดห้องเงียบแล้วไม่รู้เรื่องอะไร มันรู้เพราะใจของเราเนี่ยมันฟ้องอยู่ตลอดเวลาว่า เรามีความทุกข์อย่างไรเรามีความคิดอย่างไร มันยังวุ่นวายมันยังสับสนอยู่ยังไม่มีความสงบเลย ความคิดของคนก็เหมือนคลื่นในทะเลนั่นแหละ มันไม่เคยหลับนิ่งเลย อ่า ยังไม่เคยหลับนิ่งเลยตราบใดที่เรืออยู่ยังอยู่ในทะเลมันก็โดนคลื่นตลอดเวลาชีวิตคนเราก็เหมือนคลื่นในเรือที่อยู่ในทะเล เมื่อขึ้นฝั่งไปได้แล้ว เมื่อขึ้นฝั่งไปแล้วจึงไม่มีคลื่นก็เหมือนถึงพระอรหันต์เองขึ้นฝั่งไปแล้วก็ไม่มีคลื่น ก็ใครจะมีอะไรก็เป็นเรื่องของเขา ตัวท่านก็ไม่ทุกข์กับเรื่องเหล่านั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนมีทุกข์ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ทั่วไป ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายมีการ ชิงดีชิงเด่นอยากได้ใครดีชีวิตมนุษย์ก็จะหลงอยู่กับสิ่งเหล่านี้สิ่งอายตนะภายนอกนี้เอง ฉะนั้นจึงว่าที่เราพูดถึงมาความรู้สึก ของพ่อแม่ ที่มีต่อลูกหรือความรู้สึกของครูบาอาจารย์ที่มีต่อลูกศิษย์ก็คือความหวังที่อยากให้ทุกคนรู้จักช่วยตัวเอง ให้พ้นทุกข์ให้มีโอกาสที่ดี เพื่อปลอดภัย เพื่อนำไปสู่ชัยชนะคือความสำเร็จ ต้องการอย่างนั้นเอง ทีนี้เวลา ลูกมีกับพ่อแม่ได้แค่ไหน เวลาแม่กับลูกเนี่ยมีเวลาแม่ให้ลูกมาตั้งแต่ ตั้งครรภ์เลย ลูกเคยคิดไหมไม่เคยคิดแต่แม่คิดได้ไหมคิดได้ แต่พูดแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแม่มีเวลาให้กับลูกตั้งแต่ตั้งครรภ์ อุ้มท้อง ท้องใหญ่ท้องโยไงก็อุ้มยิ่งโยยิ่งใหญ่ยิ่งอุ้มมาก ยิ่งทุกข์ทรมานยิ่งรักษามากกลัวจะไปชนไปตกไปเป็นนั่นเป็นนี่ มีความรู้สึกต้องรักษาดูแลอย่างพิเศษ สุดยอดละการที่มีลูกแต่ละคนเนี่ยสุดยอดในการรักษาไม่มีใครรักษาเกินแม่ตัวเอง แล้วคลอดมาทุกข์ไหมทุกข์มากวันคลอดก็ทุกข์มากเจ็บปวดมาก เสียเลือดเนื้อมากแล้วต้องดูแลไหม ต้องเสียสละมากเลย ตัวเองก็ต้องเจ็บปวดไหนเลยจะต้องดูแลลูก คอยดูแล รักษาไม่ให้ อดไม่ให้หิวไม่ให้ร้อนไม่ให้หนาว ให้ความอบอุ่นลูกตลอดมาเลย ดูแลลูกไปจนโน่น จบการศึกษา ยี่สิบปี สามสิบปีแล้วใจของแม่นี่ยังไม่ได้ขาดจากลูกเลยถ้าถ้าไม่มาประพฤติปฏิบัติธรรมนะก็ยังแยกออกจากลูกไม่ได้เลย ยังผูกพันพัวพันเหมือนเงาตามตัวไม่มีอะไรเลยที่พ่อแม่ไม่ได้ให้ลูกเลย อันนี้ถือว่า ทุกข์มากเลยถ้าพูดความทุกข์ของแม่เนี่ยไม่ได้ว่างเลย ตอนเล็กๆนี่ก็ถือว่าสุดยอดแหละนอนไม่หลับแล้วบางคนถ้าลูกป่วยนี่นอนไม่หลับเฝ้าทั้งคืนเลย ไอ้พ่อนี่พอพอทำได้แต่ลูกแม่นี่ทำไม่ได้ ต้องเฝ้าลูกทั้งคืนดังนั้น จึงว่า อันนี้ลูกเราไม่เคยคิด แล้วเวลาไปแต่งงานเรามีลูกเราก็คิดแต่รักลูกเราก็ไม่เคยคิดถึงแม่รักเราอย่างนั้น ถึงรักก็สายซะแล้วเพราะเรามาผูกใจกับลูกเราซะแล้วจะกลับไปดูแลแม่ก็ดูแลไม่ได้เรามีลูกต้องดูแลอีก ก็เหมือนเราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เหมือนคนเนรคุณนั่นเองให้ให้ไม่สมบูรณ์ มันก็เป็นกงกรรมกงเกวียนที่ น่าตำหนิตัวเรา น่าตักน่าว่าตัวเราว่าเรา ไม่ได้ดูแลแม่เหมือนเราดูแลลูกเลย แล้วลูกสมัยนี้มันไม่คิดเนี่ย ลูกสมัยนี้เขาไม่คิดเพราะลูกสมัยนี้เขาไม่ได้เรียน พุทธศาสนาไม่ได้เรียน วัฒนธรรมอันความกตัญญู เขาก็จะคิดว่าพ่อแม่เขามีหน้าที่ต้องให้ลูกอย่างเดียว คนไหนไม่ให้คนนั้นคือพ่อแม่ที่ไม่ดี แต่ว่าเรามาประพฤติปฏิบัติ เราคิดได้ว่าคนที่ไม่ให้พ่อแม่คือคนไม่ดี พ่อแม่ถือถือไม่ให้อะไรเลยแค่ให้เราเกิดก็ถือว่าประเสริฐแล้ว แต่ถ้าเราไม่ตอบแทนพ่อแม่นี่ถือว่าเราไม่ดี แต่เด็กสมัยนี้ตรงกันข้าม พ่อแม่ไม่ให้เราพ่อแม่ไม่ดี พ่อแม่ให้เราคือพ่อแม่ดี เขาก็ไปเอาวัฒนธรรมอันซึ่งไม่มี ความสำคัญหรือว่าไม่มีคุณธรรมตรงนี้เข้ามาปรับปรุงมาคิดกันในสังคมนี้ตื่นขึ้นไปหมดเลยว่าเด็กทุกวันนี้คิดแบบนี้หมดเลย ว่าพ่อแม่ไม่ให้คือพ่อแม่ไม่ดีสมัยก่อนถ้าเราไม่ให้พ่อแม่คือลูกไม่ดี เพราะพ่อแม่มีบุญคุณต่อเรามาก เหมือนลูกศิษย์อาจารย์น่ะสมัยก่อนอาจารย์ ก็ให้ลูกศิษย์มากมายเพราะห่วงลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็ต้องคิดว่าถ้าเราไม่ตอบแทนบุญคุณอาจารย์เราก็เป็นลูกศิษย์ที่ไม่ดี แต่สมัยนี้ลูกศิษย์ไม่เป็นงั้นลูกศิษย์ล้างครู ถ้าอาจารย์พูดกับกูไม่ดีทำกับกูไม่ดีกูก็ไม่เคารพอาจารย์ กูก็ไม่นับถืออาจารย์เพราะอาจารย์ไม่ใช่พ่อแม่กูแต่พอไปถึงพ่อแม่กูก็ไม่เอาอีก ก็เป็นลูกศิษย์ล้างครูซึ่งไม่ไม่คิดจะให้ครูบาอาจารย์ อาจารย์มีหน้าที่ให้กูอย่างเดียวถ้าอาจารย์ไม่ให้ก็อาจารย์ไม่ดี ก็เป็นอย่างนั้นไปสังคมแต่แม้นี้จะอยู่ตรงจุดใดมันก็มีปัญหาทั้งหมดเลยถ้าเราไม่ละเอียดอ่อน ถ้าเราไม่เป็นพ่อแม่ไม่ละเอียดอ่อนเป็นครูบาอาจารย์ไม่ละเอียดอ่อนจะเจอแต่ปัญหาที่เขาไม่มีเหตุผล เขาจะโต้ตอบเราคนละเรื่องเลย อย่างพ่อแม่เนี่ยตอนเนี้ยพ่อแม่สมัยเนี้ย กำลังอยู่ในวัยของพ่อแม่เก่าและใหม่ผสมกันยังทำใจยาก และต่อไปในรุ่นลูกเราเนี่ยเขาจะทำใจได้เพราะว่าเขามีบทเรียนเยอะเพราะเขาทำกับพ่อแม่ไว้เยอะ อ่าเขาทำกับพ่อแม่ไว้เยอะเขาดื้อกับพ่อแม่ไว้เยอะเขาเถียงพ่อแม่เขาไม่เคยให้พ่อแม่แล้วต่อไปลูกไม่ให้เขาเขาก็ถือว่าธรรมดา อ่าเหมือนอย่างฝรั่งทุกวันเนี่ยพออายุสิบเจ็ด สิบแปดปี ก็ทะเลาะกับลูกเพราะลูกก็ไปอยู่ที่อื่นเขาก็ถือว่าเขาก็ทำกับพ่อแม่อย่างนี้ ฝรั่งก็ถือเฉยธรรมดา เป็นธรรมดาแล้วทุกวันนี้แกไม่ต้องมาตอบแทนบุญคุณฉัน ฉันอยู่สำหรับคนแก่ฉันไปอยู่บ้านคนชราได้ฉันมี รัฐบาลเลี้ยงฉันไม่ง้อแก ความคิดของคนฝรั่งเดี๋ยวนี้ก็คือคิดแบบตามที่พ่อแม่คิดมาเพราะพ่อแม่ก็ไม่เลี้ยงพ่อแม่เหมือนกัน แต่คนไทยยังรับไม่ได้ยังเชื่อพุทธศาสนาว่ามันมีบุญมีบาป มีกรรมมีเวร มีอกตัญญูและมีกตัญญูมันให้ผลกรรมแก่คน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันก็ยังกลัวว่าลูกเราจะไปมีไม่มีกรรมที่ดีสมบูรณ์กลัวลูกเราจะลำบาก กลัวจะมีกรรมมีเวร ไม่กล้าแช่งลูกไม่กล้าด่าลูกกลัวจะเป็นไปตามปากอยากให้ลูกได้ดี แต่ลูกเขาก็ไม่เปลี่ยนเขาไม่ไปกับเราแล้วเพราะลูกเขาต้องการ วัฒนธรรม